มีลูกค้านะครับ ผมนำของมาขายให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าพี่มีอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เก็บเองเลยบ่ครับ
แม่นครับ
สะสมมาโดนแล้วบ่ครับผม
แม่นเองอันนี้ประมาณเกือบ20 ปีเลย
<laughs>
ที่อันนี้มา10น่าจะ10 กว่าปีอยู่
อ๋อครับ
ที่ซื้อไว้นะ
ครับ
อันนี้ซื้อเองอะนะ
ที่ระลึก
วันนี้
แบบที่ระลึกจังซี่ถ้ามีราคาสิเป็นพวกธนบัตรโตยางครับ มันสิเป็นเขียนโตยางโหลดอยู่ในนี่เป็นตัวหนังสือสีแดง
โอ้อันนี้บ่ฮู้
ครับผม
แต่ตัวนี้มันมีแต่ ปู่แต่ย่าแต่พ่อแต่แม่
อ๋อเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมอ๋อครับ
ตัวนี้ แม่น อันนี้คืออันนี้
ครับ
มันซุมเหลือนี่ มันมาหลายรูปแบบมันนะ
ครับ
มันสิบ่รู้ว่า สิถูกใจบ่
ครับผม
มันก็สิมีรกแมวรกอูก็มีอยู่ ก็บ่รู้ว่า แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แมนครับ
มันก็เลยบ่รู้ว่าอันนี้เหรียญรุ่นเก่า ก็หลายอยู่
เดี๋ยวลองบึง
ครับ
ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
แม่น
รุ่นทวดเพิ่น
แต่เพิ่น ตัวนี้สิใหม่กว่าหมู่ตัวนี้
อ๋อไอ้ไปนำ
นี่เหรียญครับคือเหรียญลองหา
เงินเหรียญ จบไปแล้วนะครับหนึ่งชุดนะครับผมคุณน้าแบ่งให้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ
มันเข้าบ่เป็น
นี่นะครับผมชุด พระ นี่ครับหลวงปู่สุขนะครับ แล้วก็เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ พระศิวลีนะครับ ก็ มีเหรียญนั่งหลวงพ่อคูณนะครับผม เหรียญนั่งพ่อคูณ นี่ครับ นี่เลย จิ้งจกเก้าหาง ของแปลก นะครับ สมเด็จ เนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อแตกลายนะครับ แล้วก็ชุดพระนะครับนี่ครับ นี่ก็ชุด ธนบัตรนะครับเป็นแบงค์1 บาทนะครับ แล้วก็ แบบต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีแบบที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญวาระต่างๆนะครับ